แกรู้ตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหม ว่าเพชรเขาเป็นสายลับอะแล้วทำไมแกไม่บอกฉันฮะ
เอ่อ คือ ฉันก็เพิ่งรู้ไม่นานที่นี่แหละ แต่มีอยู่คนหนึ่งนะที่รู้มาตั้งนานแล้วอะ
เฮ้ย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  มันเป็นเฮานะ เฮาหูก็จริงว่ามันเป็นสายลับแต่ว่าบักเพชรบอกว่าห้ามบอกนะว่ากูเป็นสายลับก็เลยบ่ได้บอกผู้ใดเฮ้ย
ชัดเลย ที่นี่รู้เลยว่าใคร
แล้ว ที่สงสัยไม่ได้หมายถึงผมอ่ะ
ลิลลี่หมายถึงสารวัตรนะ
มีคนร้อนตัวแล้วหนึ่ง
ก็คิดว่าหมายถึงเขา แล้วคุณ แล้วคุณรู้ไหมผมเป็นใคร
แกจะเล่นอยู่ในแคน
ผมเป็นแฟนคุณไง
เออเออเออ
แกก็หยุดขำเลยนะ แกก็อีกคนนึงเดี๋ยวก่อน
มันหว่าเข้าอ่ะตัวเองนี่
โอ้โห